หลับสวัสดีปะลุงสวัสดีปะลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพบพอกันคือเก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพี่น้องมาหาสามพี่น้อง สังเกตนะไปไปใส่พี่น้องอยู่ในอยู่ทางหลังก็ว่าทางหลัง
เธอหัวได้ไหม
โอ้
บอกอะไรต้นมีแต่ซอขาวโมเม
ย บ่แม่นแป้ง
ก่อนอื่นกับพี่น้อง ก่อนเข้ามาเบิ่งมาชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้อง
จะไปแข่ง แข่ง ผักแข่งใช้อะไรผ่านอะไรผ่านไม่ไหวเด้อปะลุง
ถามหยัง
ให้ได้เงินหลายๆเด้อสิ
แบบอะไรได้ยินไม่ไรเด้อ
สิได้เอาเงินมาซื้อขนมให้กินไอ้แคน
แบบอะไรผ่านให้แบบอะไร
โดย ส่งลุงบอยไหม
สุขภาพแข็งแรงนี่เด้อ ปะบัวไลร่ำรวยได้อปะบัวไล
สิถามกินหอดลุงบอยอยู่
คิดฮอดพระพุทธพระลาว
โทรมาหาเราอยู่
บอกนะไม่ตอบนะไหม
บ่
โอ
เอาตอบ้ดีๆตอบดีๆจังไหนป้าลุงสิให้
โอ้ย
โอเค
เว้าดีๆเว้าคือแพตตี้นี่
โทร
เออ
โทรโทร
นี่เว้าคือน้อง
อืม
โทรโทรแล้วเราหลับอยู่
บอกทำหนูติ
เอาถามตัวนี้แหละ
รับ เอ้าเป็นพ่อฮะพ่อโต
อืมแม่นความ
เออ
เดี๋ยวเราเป็นวะ พ่อกูก็อยู่
เออ
พ่อกูได้มีพ่อ
สรุปแล้วให้ปฏิตอบให้บ่เดี๋ยวนี้
ไม่แต่แม่
อืม
อือ
เอาไหม
เขาพ่อ
ตอบ
สิฝากหยังหาลุงบอยเดี๋ยวบอกได้ไหมสิขอโทษเรื่องหยังสิขอโทษในหยัง
ก็ลูก
ขอโทษขอโทษลูกนะแม่จากคำว่าซับ
มีหยังบ่สิว่าน้ำลุง บ่จักคำเว้า
ขอโทษยังแพตตี้บอกไอ้แน่ไอ้แค่นะ
มีหยังสิ มีหยังสิฝากห้อง ฮอดลุงบอยบ่
บอกกัน
บ่มี
บอก
ถ้าบอกแต่
สอน สอนเราตี้สอนไอ้แค้นตี้
มันจะมาที่ชอน
มีแต่แมงกีซอน
ไม่ติ
เอาดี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 
กับผักบุก
บ่แม่นสิมีหยังฝากเหาะคิดฮอดลุงบอยบ่หรือสิมีหยังขอโทษลุงบอยบ่
กับบุก
ไปไหมผม
มื้อน่ะเป็นหยัง
ได้ได้ไป
เป็นหยังมื้อน่ะนะคือบิดคือเบือนแท้
อ้าวสิเจ๊
ย้านหยังย้านแบบใด
มา ลุงสิดึงให้
อยากให้เราเว้าแบบใด
เอาว่าค่อยๆบ่ให้เว้าดัง
บอกบอกจากคำว่า
หึ
เธอจากคำว่า
บ่จักคำเว้า
เบิ่งลุงสิดึงออกให้
มันเจ็บ
เอ้าอย่าดึงเจ็บเฮ้ย
แล้วมันเฮ็ดอันนี้เห็นมันจิกเลือดออกมันเห็นมันบ่เซา
เออ
เอาเปิดโอกาสให้เลยได้นี่ สิบอกลุงบอยก็บอก
หาดึงไม่ได้มันเจ็บมัน
บอกแนวใด สิขอ
บอกได้ไหม
แสบนะ
สิขอโทษเราบ่มื้อนั่นน่ะ
เอาเจ้าไปป้าไว้นะมันก็แสบคือเก่าแพตตี้
หึ
ดึงออกแล้วมันตับใหม่มันก็บ่เจ็บ
เลือดออกก่อน
ไอ้คู่กาเขาสอนหมูเป็นสอนบ่ะเขียนหลังสือเป็นยุเล่นไป
เอ้า
อย่ายืดมันก็เหรอ
บอกดังๆ
บาน
ปาน
ยกมือพร้อมยกมือพร้อม
ปาน
บอแม่นกระดูก
แคน
สายปาน
ขอโทษแต่ลุงบอยที่เฮ็ดทับตัวนะฮัก
มือใด
ขอโทษด้วยลุงบอย มือนั้น
เป็นหยังคือ
ไปไปขอโทษแป้งไป
คือคือเฮ็ดโตบ่น่าฮัก
ไป
บ่
พวกเอา
ไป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 ลูก
เว้าว่าสิน้ำตากามหน่วย
วายเขา
ไปบอก
โอ้
ไปไปไปบอกทางให้แค้นไหม
เราฮ้องดังบ่มื้อนั้นน่ะ
แล้วแล้วบอกดังกะอย่าเพิ่นน่ะบ่อยากมักเว่าดัง
อืม
อืม
มักแบบตีพวก
ไอ้เคนอันนี้บ่บ่บ่
ป่าลุง
เสียแล้วว่าไอ้เคน
ไอแคนมาพี่
โอ้ย
ไอแคนมาพี่
บ่เอาบ่เลย แสบไอไอพันตี
เว้าภาษีน้ำตากามหน่วย
กะมึงซิ
แอ้ บ่เป็นติ
ตาก้าวเลยนะตา อย่าว่าปากเป็นไร
เอา
แสบตาว่าขโม
อืม
ว่าก็หมู่
เอาเว้าดีๆ แล้วยังกินฮอดเราอยู่บ่ยังกินฮอดเราอยู่
หืม
โอ้
ยังพญานาคใส่
กินฮอด
คือเก่า ถ้าในหนังด้วย
กินฮอดส่ำใด
คู่คือเก่า
มีเรื่องนี้
ว่าไหม
กินฮอดคือเก่า เรื่องว่าอีกแล้ว
คัน
เรื่องหยัง
เฮาบ่รู้
คันเรามาแล้วสิขอโทษเราอยู่
จะโทรไป
เฮาบ่
มื้อนั้นน่ะ
หาเห็นยัง
ได้โทร
ไปโทร
แคนโทษ
หืม แค่ยังบ่ได้มาแต่โรงเรียน
ดีๆดีๆดีๆ
พ่อ
จะในป่าลูกสิหาย
มีเรื่องหยัง
เว้าดีๆ
มีเรื่องว่ะ
บ่เว้าเรื่องลุงบอยมาแล้ว
บ่โลดันแข็งยังเฮาจัก
งึกงักงึกงัก
งานละครับ
เกาะ
น้ำตากันหูน้ำตาก็ยังมาแต่ใสเบิ่งพี่น้องน้ำตากามหน่วย
บ่จัก ขนาด
จึกจนแดงเลย
ขนาดขนาดได้ยินเสียงก็ยังย้านเลยลุงบอยเอ้ย
แล้วสิเว้าบ่นำลุงบอย
ไปบอกดูไปบอกลุงบอยดูขนาดได้ยินเสียงว่าชื่อเจ้า
หึ
ได้ยินชื่อเจ้าแล้วย้านนะไอ้แค้น
ดีๆดีๆอย่าบิดอย่าเบือน
ปะสิมีสื่อสัตว์
ได้สิเว้านำลุงบ่
ปะมีแกะแบะ
หึ สิเว้าอยู่นำลุง
อาตอบเลย
น้อยสาวเอาสาวโดนัทนะ
เว้าดีๆ
ใส่สายเดียว
ใส่เสื้อท่าเดียว
เอ้า
สายเดียวสายสิน
อ้าวเอาไปเต้
สายเดียวสายสินแอนโดนัท
หนาวเด้เจ้าบุรุษ โอ้ทำไม
เผาโลดเผามันใหม่โลดแค่น
เอามาแล้วกับไพ
ขีดด้วยไฟใส่มันใหม่โลด
เปิดคลิป เปิดคลิป
ไปไปไปเผาโลดไปเผาโลด
เฮาบ่มีเล็กกับไฟ
เผาเด้อคำเว้าบ่ได้เผาเด้อไผ
เผาโอ้ย
แล้วสิฝากหยังฝากคำหยังไปหา
เผาอย่างเผา
เผา
ลุงบอย
ขอโทษเด้อลุง
เนี่ย
กินข้าวก็ยังมื้อนี้นะ
กินกับกินกับเพอ
หึ
กินกับเพอ
อืมไผซื้อเผอ
เกี่ยวให้แบบใจ
แม่ตามันชื่อมาให้ เบิ้งสิบอก
อืม
นี่นะพี่เก่งมีความหักหีเขียว
ตาซื้อมาให้ อยากกินฮอดลุงบอยอยู่บ่
เนาะ
กินฮอดกินฮอดแฮง
โดย
เป็นหยังโทรหาเราจั่งบ่รับ
บ่ฮู้
อือเพราะหยัง เพราะว่าโตเฮ็ดทำโตบ่น่ารักเลาเลยบ่รับสาย
ตีเก่งบ่เนี่ยฮะ
มื้อนั้นเลามาน่ะ โตน่ะไปบิดอยู่ในหลังอันแม่อยู่แม่นบ่แม่นบ่
บ่แม่น
เอ้าบ่แม่นได้ป้าเบิ่งคลิปเนาะแม่นไอ้แนนก็รู้คือกันป้าก็เบิ่งคลิปลุงคือกัน
พี่เก่ง
ลุงละล่ะ
เอาเป็นแง่
<coughs> เราอยากให้
ผมมี
ให้โตเฮ็ดโตบ่น่ารัก
นะ
ก็หัน
จักสิจักสิอายเลาเฮ็ดหยังจักสิย้านเลาเฮ็ดหยังนอนก็นอนนำเลา
เออ บ่ได้แง่จักเทื่อ
แล้วสิย้านเลาอีกบ่บัดนี้ฮะ
บ่ แล้วมันใหญ่
บ่ย้านเลาบ่บัด
จะมาพี่หนาใส่
อย่าย้านเลาแหละ
โอ้ยบ่ต้องมาบิดมา
เลาเป็นคนเว้าแนวนั้น
เขาอะ
เลาดังซื่อๆเพื่อไปนอน
ทันไข่
ว่ามันไข่มันก็เขาก็มาแง่มาเบิ่งได้ว่า
นำเลาแม่นจักคืนเนาะแนน อืม
จะขึ้นคืนเดียว
แน่
อืม
ถ้าได้คืน
โตหม้อหน้าโลก
เว้ามันถูกเด้อจักหน่อยลุงให้อีก
แต่ตะกี้เด้ซะ
แล้วสิฝากหยังไปหาเลา
แต่แรกๆเด้ซะ แต่แรกๆเด้ซะคือไว้นอน
นบมือ
ลุงบอ
อืม
อืม
เอาง่าย
อืม
ดี
ก็นบมือ
ๆบอกอีกไงเถิดได้ลุง
อะ
อืมโอ้ย
อะขอโทษได้ไหม
ก็ไปยากไปสาอะไรนะ
ก็เถิดได้ลุงที่ทำเต้าบดี
บ่น่าฮัก
มันนะฮะ
มื้อนั้นน่ะ
มีดำเบิด
มื้อนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยลุงมาเฮาก็เห็นเนาะเฮาก็เห็น เป็นตาหมั่นไส้เป็นตานั่นเอาเลือดปากออกคือว่าหั้นแหละเป็นตาหึนมาแล้วก็
อยากนำ
ไปลี้ไปไส
นี่อยากนำ
อยากเขา
มาแล้วไปลี้อยู่อันหลังแม่พู้นสิว่าแนวใดซะพี่มาพี่แพตตี้
ไปไปตอบคำถามป้าถูกไหมไปอืม
แม่นบ่แพตตี้
โดย
ไอ้แค่นั้นลี้อยู่น่ะหลังแม่ผมบอกมื้อน่ะ
โดย
แค่นั้นลี้อยู่หลังแม่ว่าซะแล้วเลาก็อันเลาก็ยังบางเลาก็ยังแพงคือเก่าหั้นแหละคือว่าเด็กน้อยเนาะแต่ก็อยากนัดแบบว่าอยาก
เราไปอยากให้ซื้อดิกน้อย
อืมไม่เอา
เลาร้ายมันยังสิบ่ร้าย
แล้วฮะ
นั่งอยู่บนแล้ว
นั่งดีๆลูกหล่ะ
อืมอย่าเบียดเบียนอย่าหัก
เรา
ปลาลงข้างเดียว
เราก็อยากถามแต่เฮิงแล้วเราก็บ่ได้ถามหั้นแหละ
หักกันตรง
ฮักกันสิ
อีกอย่างเราเราก็
ๆ อย่าหันข้างใส่อย่าหันหักข้างเดียว
อีกอย่างเราก็บ่ได้ค่อยได้มาหั้นนะพี่น้อง
ข้าเดียวสิ
เฮาก็บ่ค่อยได้มา
หนาวดิ
หนาวหนาวแล้วไปอาบน้ำเด้ออาบน้ำแต่เว้นเด้อมันแดด
ไปอาบน้ำกันเด้อปะบ่ได้
ไปอาบน้ำก็เด้อพะดาไปเบิดเลยพี่น้องโหอาบน้ำ
ไปนะจบคลิปแล้วก็เลยไป
จังหน่อยจักไปลูก
มันแล้วก็ก็เลย
จังหน่อยจักไป
ตอบคำถามลุงก่อนก็เลย
พี่มานั่งพี่
ว่ากับ ว่ากับป้าไว้แล้วกับป้า
เฮาก็บ่ได้
เออ
นั่นเฮาก็บ่ได้มาหาซุเพิ่น
แก้วไหว่ามา
ไปเกี่ยวมือเฮือนเด้
เกี่ยว เกี่ยวเมื่อบ้านนี่
เกี่ยวมือบ้าน
แม่มาเอาบ่
แม่มาเอาพอเจอไปส่ง
เมื่อบ้าน เมื่อบ้านยาบ่
เมื่อบ้านแม่เฒ่า
มันโหแล้วเมื่อบ่
อืมแพเตะคิดฮอดลุงบ่อยู่
มันโห
คิดฮอด
เอาไว้หาว่มายาม
อืมลุงบอยทางออกเมืองยาม
เป็นหยังเราจะว่ามาดามเจ้าว่าดื้อ
แล้วยากเวียก
เจ้าว่าดื้อบ่จัก
ห้ามบ่ได้ดื้อ
อืม
แล้วมันแล้วแล้วยากเวียกขึ้นเนื้ออีกแล้วแม่มันนี่
อืม อืม
แล้วก็มีเวียก
รู้จัก
อืมแล้วก็มีเวียกของเราเนาะ
รู้จัก เว้าหยังก็รู้จักเบิดจอมแสบบ่ไผจอมแสบ
ขอหน่อย
ขาน้อย
ขน้อย
<laughs> ขาน้อยจอมแสบว่าซะโอเคพี่น้องอยู่ดีแม่มาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี
ไว้ไปลุง ฝากทำการอะไรเด้อ。